และเป้าหมายของคณะกรรมาธิการทุกคน ค่อนข้างจะเห็นตรงกันว่า ต้องการให้กฎหมาย ออกเสียงประชามตินั้นผ่านไปได้ และสามารถนำมาใช้บังคับได้ ดังนั้นทุกคนจึงพยายามหาทางออกร่วมกัน พยายามลดข้อขัดแย้งหรือประเด็นที่เป็นปัญหาให้มากที่สุด เบื้องต้นในช่วงเช้านั้นยังไม่ลงรายละเอียดในรายมาตรา แต่ได้ให้แต่ละคนแสดงความเห็น ตามกรอบของมาตรา 9 และมาตรา 11 ที่จะแก้ไข เพิ่มเติมเข้ามาตามกฤษฎีกา ซึ่งทุกฝ่าย ค่อนข้างจะเห็นพ้องต้องกัน ว่าการแก้ไขมานี้ ลดประเด็นลดปัญหา ข้อวิตกกังวลว่า ข้อที่เสนอแก้ไขเข้ามาใหม่ในมาตรา 9 นั้นจะขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ เห็นตรงกันแล้วว่าที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาในมาตรา 11 นั้น หมดปัญหานี้ไป และก็สามารถเป็นที่ยอมรับกันได้ ข้อวิตกว่าจะเป็นก้าวก่าย อำนาจ ของแต่ละฝ่ายทั้งฝ่ายนิติบัญญัติหรือบริหารหรือไม่ ได้ถกแถลงกันแล้วว่า ข้อที่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมนั้นลดปัญหาดังกล่าวนั้นไปได้ และ ประเด็นในรายละเอียด ที่กำลังดำเนินการอยู่นั้นก็คือขั้นตอนที่ภาคประชาชนเสนอมานั้นเนี่ย ควรจะกำหนด จำนวนขั้นตอนวิธีการรวมทั้งมาตรการในการตรวจสอบนั้นอย่างไร กำลังถกแถลงกันอยู่ นะครับ ส่วนประเด็นเรื่องของรัฐสภา ว่าจะต้องผ่านสภาใดอย่างไร ตกผลึก จบ ประเด็น เกี่ยวกับเรื่อง ของภาคประชาชนเท่านั้นที่กำลังถกแถลงกันอยู่ โดยภาพรวมทั้งหมด เรื่องนี้เท่าที่ดูแล้ว น่าจะเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยข้อวิตกกังวล ว่าจะ ทำให้กฎหมายฉบับนี้ตกในวาระ3หรือไม่มองดูแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา รวมทั้งปล่อยให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านไปแล้วมาแก้ไขเพิ่มเติมต่อไปหรือไม่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา รวมทั้ง ที่ว่าจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ประเด็นเหล่านี้พูดกันละเอียดมาก ว่า ไม่มีประเด็นอะไรที่เป็นปัญหาขัด หรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ เพราะทำมารอบคอบและก็ถกแถลง กันอย่างละเอียดทีเดียวถึงประเด็นนี้ เพราะนั้นก็ขอแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบว่า เป้าหมายของคณะกรรมาธิการและสส สวทุกคนตรงกัน ต้องการให้กฎหมายฉบับนี้ผ่าน และต้องการแก้ไขให้ดีที่สุด ลดปัญหาทั้งมวล ที่จะเป็นประเด็นเป็นปัญหาในอนาคตต่อการบังคับใช้กฎหมายนี้ให้ดีที่สุดครับ